ยังไงก็เกือบสวัสดีสวัสดีเนื้อสายนะตันสร้อนกันทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะจ๊ะมาวันนี้มาในเกม Wild bounty showdown เฮ้ยถูกปะเนี่ย ถูกแล้วนะจ๊ะ Wild bounty showdown มาวันนี้ทุน 80 บาทโอ้โห ทุนน้อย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  มาจะเริ่มกันเลย bet 2 บาทสัก แบบกึกกักกึกกักหน่อยนะ มีปวดหลังมากเลยก็อยากไปร้านนวดเลย อยากไปร้านนวดไปหาหมอนวดจริงๆ โอ้ปราดเจี๊ยบเจ็บจีโอเธอ เจ็บจีเข้มปีหวานเจี๊ยบ ต่อ โอ้เธอ เข้มปี หวานด้วยเหรอเนี่ย ใช่ป่ะโอ้เธอ ข้าวปี <laughs> หวานสวย ต้องบอกวิ่งมากสุดยอดครับ ค่อยไปแล้วกันค่อยไปแล้วกัน ค่อยไหลไปแล้วกันหนุ่ม ได้แล้วก็เปลี่ยนเบ็ดดิ ไปลุยต่อ ลุยต่อที่แบบ3 บาท หมุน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  เกมนี้ไม่ได้มันสัก ติดเกมใหม่อาจารย์อ่ะช่วงนี้ เกมเด็กเฮ้ยไม่ใช่ คิวสวย โอ้โห แล้วมันจะขนาดนั้น เธอระหว่างของฉัน เออ ไปสวย โอ้โหถ้าเกิดคาร์บอยลงช่องหนึ่งนะดูด้วยดูด้วย เรียงกันเป็นตักเลย เรียงกันเป็นตักเลย สัก ล็อกสักล็อก ขอสักล็อกสักล็อก สักล็อกสักล็อกมาคูณ8 210 บาทได้ทุนมาแล้ว กำไรบวกทุนพร้อมบวกครับผมพร้อมชน มันลงมา super mega 278 บาท บอกเลยว่าพร้อมชน ดากเลยบ่องตรงละบ่องตรงจานบ่องตรงเลย บ่องตรงว่าวันนี้ต้องบวกแน่นอน มา บ่องตรง บ่องตรงว่าฉันรักเธอคิดถึงเธอตั้งแต่กำยันเจ้า เอาโอ้โหมา320ดอกนี้ก็กระพือเดี๋ยวผม กระพือแล้วผมตรงนี้โอ้โห ถ้าท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยจ้าส่วนใครยังไม่กดไลค์เพจก็ฝากกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะอยู่ใน Facebook ว่าจานพีตีมือแตกนะจ๊ะเพจจานพีเพจแท้คนไลค์ 13,000 นะใครยังไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยอยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์คลิปนะจ๊ะกดเข้ามาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น มาอลังอลังนะ เติร์ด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  เช็คก่อนเรามีทุนเยอะนะฮะ เข้าสู่สายทุนน้อยก่อน เช็คก่อนเช็คก่อน เช็คเรตติ้ง โอ้ยหมวกถ้าเกิดเมื่อกี้หมวกเต็มนะหรูเรื่องหรูเรื่องเลยนะ บอกเลยหรูเรื่อง ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจเพราะจานล้างหน้าเบ็ดอยู่ ให้มันหมุนไป ปล่อยให้ไหล ไป ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจแค่ดูว่า แค่ที่เราล้างหน้าเบ็ดเนี่ยโอกาสที่มันจะแตกนะ ราคาไหนมันมีโอกาสแตกเยอะมากกว่า ก็ bet 2ไม่มีนะ ลอง bet 3นะลดมาเรื่อยๆเหลือ30หมุน โอ้โอ้ 3ก็ไม่น่ามา ลองไป5ดูสิ ลองไป5ดูว่าจะแตก โอ้ย ตัว5ก็ไม่น่ามา อ่ะส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมหนังค่าย PG ทุนเท่าไหร่ bet เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะไม่เคยขัดจัดให้ตลอด 700เขาเรียกว่าไล่ bet นะ ไล่ bet ดูว่ามันแตกอันไหนเยอะ เรียกยังไงอ่ะก็ดูโอกาสว่า ช่องไหน มองไหน มองไหนหน้าแตกเนี่ยมองเนี้ย หน้าแตกอะไรอย่างนี้ ของเนี้ยเขาเรียกว่าหน้าแตกแล้ว มา ลุยต่อ ยิงทุน80จะเอาสัก พันกว่าๆก็ได้จริงๆ500 600ก็คนพอแล้วนะ ไม่เท่าไหร่เอง ไม่เท่าไหร่หรอก เท่าไหร่หรอก เอา scatter scatter ลง scatter ลง โบ โบ แตกเน้นๆนี่พอเลยถ้าเกิดแตก พอเลย เกิดไม่แตกก็คิดดูอีกทีละกัน โอ้ โอ้โห เรียบร้อย อ้าว เกมรอบสองว่ะ ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะส่วนใครที่ไม่อยู่ในกลุ่มก็กดเข้ามาได้เลยปักหมุดอยู่ที่คอมเมนต์คลิปนะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเข้าฟรีด้วยนอกจากจานแล้วก็จะมีเฮียสเต็ปสล็อตอเจ้าเฮียซีซิอ่ะ CMB นะเฮียสองน้องเหมียวสล็อตมีเต็มเลยนะ เรียบร้อย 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 เรียบร้อยป่ะเนี่ย มาแตกอย่างนี้ มา394เงินรางวัลซุปเปอร์เมกะ ซื้อเบ็ด10สัก30หมุนไป ก็ติดเด้อ ติดเด้อ ใครอยากให้จานรีวิวกับหนังใครพีจีเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ เนี่ยแต่แล้วก็10เท่าแล้วเนี่ย โอ้ดอกนี้มา480สวย คาร์บอยคาร์บอยฉันดอกนี้มาโอ้โห784 บาท อู้มารุมเจาะอารมเจาะอารมเจาะอรอแจอาราโจเลยโอ้ย ยังกระโอ้ยเลย โอ้โห ใครอยากอย่าลืมนะฝากกดติดตามเพจด้วยนะฝากกดติดตามช่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์คลิปนี้ด้วย พิมพ์ใน Facebook ว่าจารย์พีตีมือแตกนะแล้วก็จะมีเพจจารย์พีนะกดไลค์เลยกดติดตามไว้ด้วยนะ กดไลค์ตอนนี้ 13,000 กว่าแล้วนะ อ่ะ2 โมงสุดท้ายก็ทุน80 บาทก็ปั้นมานั่งนี้ก็ ฟุกไม่ฟุกก็ bonus time เข้ามาดูในกลุ่มกันเอาเองนะจ๊ะไม่บอกหรอกสำหรับวันนี้จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ติดตามได้ในช่องจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ